สวัสดีครับ เพิ่งจะสั่งโชคประตูนะครับ โชคหลบ ปิดประตูนะ ปิดประตูแบบให้ช่วยปรับไม่ให้มันปิดแรงเกินไปนะครับ สั่งมาจากเน็ตนะครับ ร้อยกว่าบาทเท่านั้นประมาณสักร้อยสามสิบห้าบาทเป็นครั้งแรกที่จะใส่นะครับยังไม่รู้วิธีเลยว่าจะใส่ยังไง แต่ก็เคยถามพวก บรรดาช่างต่างๆเขาก็แนะนำนะครับ จำที่เขาแนะนำมานะครับ เขาบอกว่าไอ้ขาตั้งนี้ จะตั้งแบบให้ ตั้งฉากนะครับ ตั้งฉากกับแนวนี้ ผมก็ลองดูนะครับเนี่ยลองตั้งฉากดู ว่าจะเป็นรูปนี้หรือเปล่าแบบไหน ลองดูนะครับใส่ครั้งแรก เออน็อตนี้ สิ่งที่แถมมานะครับมีสกรู แล้วก็น็อตตัวโตหน่อยนะครับนี่ ลองดูนะครับว่าจะใส่ยังไง ใส่ครั้งแรกครับ ไม่รู้ว่าจะตั้งเป็นหรือเปล่า ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ปรับนะครับนี่เดี๋ยวจะลองตั้งดูเสร็จถึงจะปรับดูว่ามันปรับแล้วมันเป็นแบบไหน ส่วน ข้างๆนี้นะครับ ตรงข้างนี้ก็เป็น มันมีสกรูอยู่สองตัวนะครับก็บอกว่าไว้ปรับ ไว้ปรับนะครับสองตัวปรับให้มันเร็วมันช้าหรืออะไรประมาณนี้แหละครับยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับตอนนี้ก็ขอประกอบดูก่อน โอ้ตึงมากนะครับ ตึงมากเลย ตึงมากเนี่ยเป็นเพราะอะไรเดี๋ยว ลองคลายดูหน่อยสิ เอ๊ตัวไหนนะ ตึงเหลือเกิน ตึงมากๆนะครับ โอ้ คลายมากๆเลยที่ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โหมันจะใส่ได้ไหมมันตึงแท้ เอาเข้าคืนมัน เดี๋ยวนะครับลองประกอบดูก่อน ลองไปติดตั้งที่ ประตูนะครับ ครับ ที่ว่าจะตั้งตรงนี้ อันนี้มันเป็น วงกบเหล็กนะครับเมื่อก่อนเป็นวงกบไม้ปลวกกินหมดก็เลยแก้ปัญหาชั่วคราว เอาวงกบเหล็กมาใส่แทนนะครับใช้เหล็ก เหล็กกล่องไม้ขีดนะครับหน้าสาม แล้วปูนก็ยังไม่แห้งนะครับประตูปิดแรงกันไปเลยกระเทาะเดี๋ยว ถ้าติด โชคเสร็จก็จะมา ซ่อมพวกนี้ครับปูนที่แตกร้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ฝั่งนี้บานพับนะครับ ผมเอาชิดประมาณสักแปดเซนนะครับจากบานพับอันนี้ประมาณสักแปดเซนเท่านั้น ฝั่งนี้ออกมาทางบานพับนะครับไม่รู้จะถูกหรือเปล่าเนี่ย มาร์กไว้ก่อนเนาะ โอเค ใช้สว่านดอกเล็กๆนำร่องไปก่อนนะครับ นำร่องไปก่อน ต้องเจาะเพิ่มอีกครับ ต้องใช้สว่านช่วยครับ กำลังไม่ถึง โอ้ย เบี้ยว อ่ะ โอ้ หลังจากมาร์กตำแหน่งแล้วก็หาส สว่านโหลกเล็กๆนะครับ ต้องเล็กกว่าหัวสกรูที่เราจะขันนะครับ ไม่งั้นจะหลวม แต่ถ้าจะอัดสกรูอย่างเดียวมันไม่ได้ ผมทำดูแล้วนะครับ ไม้เนื้อแข็ง บางครั้งใส่ยากนะครับ เราก็สามารถถอดขานี้ได้นะครับ ครับ ถอดขา เพื่อจะ ขันน็อตนะครับ ตัวนี้ปรับความยาวได้นะครับ ปรับความยาวเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ จะเป็นยังไงไปดูก่อน โอเค หนักมากนะครับ เดี๋ยวจะลองปรับดู ขันให้แน่นทั้งคู่นะครับ ว่าจะเป็นยังไง อ๋อ มีค่อยๆปิดนะครับ เดี๋ยวจะลองดูอีก ผมคลายตัวล่างนะครับ คลายตัวล่างออกหน่อย แล้วจะเป็นยังไง โอเค ปิดแล้วเขาจะไม่ปิดทันทีนะครับเขาจะหน่วงไว้นิดหน่อยนะครับเขาจะหน่วงไว้นิดหน่อย จะไม่ปิดกึ๊บเลยนะครับเขาจะหน่วงนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวลองคลายตัวบนดูหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไง คลายตัวบนดูนิดหน่อยสิจะเป็นยังไง โอ้ถ้าง้างมาสี่สิบห้าองศานี่เขาจะล็อกนะครับ เขาจะล็อกเลยถ้าสี่สิบห้าองศา โอเค จะลองปรับดูอีก เอาให้สบายที่สุดอะ ฐานตัวล่างออกนิด โอเคครับตัวปรับนี้ ให้เร็วให้ช้าให้หน่วงเท่าไหร่ก็อยู่ที่ตัวสกรูตัวนี้นะครับ มีด้านล่างด้านบนปรับเอานะครับ ถามว่าใส่ยากไหมยากครับ ยากครับเพราะว่าใส่ครั้งแรกไม่รู้วิธีการยากในการ ว่าจะเอา วางไว้ตรงตำแหน่งไหน บานพับอยู่ฝั่งนี้นะครับบานพับอยู่ฝั่งนี้ ก็ใส่มาขยับมาใกล้บานพับไอ้ตัวนี้น่าจะขยับได้เนาะ ให้มันตึงหรือให้มัน เบามือก็น่าจะขยับตัวนี้แต่นี้มันเจาะไปแล้วก็ปล่อยไว้เลยนะครับเจาะไปแล้วก็ปล่อยไว้เลยก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับใช้ได้ สั่งจากเน็ตครับราคาประหยัดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ที่ ทนดูสำหรับช่างมือใหม่นะครับขอบคุณมากโชคดีทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ